ว่า
เดี๋ยวก่อนนะฮะ มีคนถามผมเมื่อกี้มีมีเด็กโกตาบารูเดินมาถามผม อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะสองอะไรนะ
สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
สองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่สองบวกหนึ่งได้สาม
สี่บวกห้าได้เท่าไหร่
สี่บวกห้าสี่บวกห้าได้เก้า ใช่ป่ะลองนับดูลองนับดูก่อนสี่บวกห้าได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าบวก ห้าบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
ห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก
ยี่สิบ กับหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่
ยี่สิบกับเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อย
ยี่สิบกับหนึ่งร้อย ยี่สิบกับหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบใช่ไหม
หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่ะร้อยยี่สิบ
ลองถามกลับบ้าง
อ่ะ หก หกนะ หกบวกสาม
มีการนับมีการนับ ถามคนอื่นถามคนอื่นรัวๆพอถามกลับเป็นไงนับเลข
เก้า
ได้เท่าไหร่นะ
เก้า
หุยนับถูกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วมาเอารางวัลก่อนมา
เขามาแล้วเขาจากไปฮะ มาแล้วจากไปฮะ
กูโดนถามยังไง
กลัวโดนถามแหมถามผมตั้งสี่ห้ารอบผมถามสองรอบไปเลยฮะ โอ้โหแหมสุดจริงฮะตัวตึงยะลาโกตาบารูฮะไปละบ๊ายบาย